สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรามาดูนะครับ การงานการเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร เรามาดูการงานก่อนนะ การงานถือว่า มีโชคอยู่นะ อ่าการงานหนึ่งถ้วยมีโอกาสใหม่ๆ เริ่มที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เห็นไหม หนึ่งถ้วยแล้วก็มาเจ็ดไม้ งานโอกาสมีโอกาสมีโอกาสงานใหม่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช่วงของโอกาสเปิดอะงานนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะส่งผลให้คุณเนี่ยไง ต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้แรงใช้กำลังใช้ความรู้ใช้ความสามารถอ่าถือว่างานมาค่อนข้างดีแล้วนะจากที่เคยเงียบๆมีงานอยู่มันจะทำให้ส่งผลถึง การเปลี่ยนแปลงตัวคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมันมาแบบกระทันหันแสดงว่างานนี้งานด่วน งานเร่งงานด่วน มันเป็นโอกาสที่ถึงเวลาที่งานจะถาโถมเข้ามา อืม ทำให้คุณแบบว่าส่งผลให้คุณต้องทำจริงจังต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้วคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตด้วย มีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงาน The Tower มันเหมือนแบบกระทันหันนะ อืม คำว่ากระทันหันในที่นี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง อ่าแล้วก็ ใบสุดท้าย นี่ไง เราไม่สามารถที่จะทำอะไรคนเดียวได้งานบางทีอาจจะต้องมีการแจกแจงงานแจก เขาเรียกว่า บางครั้งคุณก็อยากจะเก็บงานไว้ทั้งหมดแต่มันก็เก็บไว้ไม่ได้มันก็ต้องเลือกทำบางสิ่งบางอย่าง ใช่ไหมโอเค แต่มางานมาเยอะแหละมาจนแบบว่าโอ้โหเหนื่อยเลยแหละเออมันจากเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย Tower เนี่ย จากที่เคยเงียบๆตอนนี้งานจะเริ่มมาดีแล้วทีนี้เรามาดูขยายกันนิดหนึ่งนะในเรื่องของการงานหนึ่งถ้วยไพ่ขยายหนึ่งถ้วยคืออะไร สองดาบจากเดิมมันงานติดติดมันจะมี จากเมื่อก่อนงานติดติดขัดขัด หนึ่งถ้วยกับสองดาบ อืมแต่มันก็มีโอกาสของการ จะเรียกว่าไงดี มันมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะโอกาสที่เข้ามาคุณก็ต้องเลือก ไม่ใช่ว่ามีโอกาสอะไรมารับหมด คุณต้องเลือกสักนิดหนึ่งนะโอเคนะ โอกาส การงาน มีเข้ามาแต่คุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจเลือก นะครับ ส่งผลอย่างไรเจ็ดไม้ อาจจะต้องลงมือแข็งขันขยันจริงจัง นี่ไง ส่งผลถึง การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นด้วยอ่า จริงๆเดี๋ยวเราต้องไปดูไพ่การเงินอีกทีนะแต่งานเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าผมพยากรณ์ว่าเมื่อคุณต้องจริงจังใช้ความสามารถพิเศษแล้วมันจะได้สิ่งตอบแทนกลับมาที่ดีอ่ะ อืมผมบอกว่ามีสิ่งตอบแทนกลับมาที่ดีก่อนนะ แล้วคุณต้องทำอย่างไร The Tower มันมีไพ่ สองไม้ขยายมาอ่าเห็นไหม งานออนไลน์เห็นไหมยังส่งผลดีอยู่ งานที่เขาเรียกว่าโอกาสงานที่จะเข้ามาใหม่งานติดต่องานสื่อสารงานออนไลน์งาน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ย อ่า งานนี้เหนื่อยงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารงานที่เกี่ยวกับการพูดคุยเจรจานะ ทีนี้ The Tower กับสองไม้มันคืออะไรอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ว่าแล้วคุณต้องทำอย่างไร อ่ามันมีงานเข้าใหม่มาทำเขาเรียกว่า งานเข้ามาเยอะแล้วกันผมสรุปว่ามีงานเข้ามาเยอะจากไม่เคยมีงานเลยอะ The Tower The Tower จากที่เคยเงียบๆอะไรเงี้ยความเงียบนั้นพังทลายลงไป มันจะมีแต่งานเข้ามางานเข้ามาถาถมเข้ามาเลย สองไม้ด้วยสองไม้นี้ ถือว่างานมาเริ่มดีแล้วนะเก้าไม้ อืมไพ่บอกโลกบอกว่าโอ้มีงานเยอะมากทำจนเหนื่อยเลย นี่ไง ไม่มีเวลาได้พักไม่มีเวลาได้ผ่อนแน่นอน งานดีนะงานเริ่มที่จะมางานที่ งานเขาเรียกว่า ถึงเวลาแล้วที่งานจะรุ่ง จากสี่ใบเนี้ยผมบอกว่าจากที่เคยเงียบงานก็จะเริ่มดีแล้วไงในเรื่องของการงาน มันมีเรื่องของผลตอบแทนเข้ามาโอเคแหละงานเหนื่อยงานหนัก แต่ดีกว่าไม่มีงานเลยขอใบสรุปหนึ่งใบใบสรุปบอกว่าเตรียมเตรียมตัวให้พร้อม จงเตรียมตัวให้พร้อม งานที่จะเข้ามา ถาถมมีแน่นอน นะครับในเรื่องของการงานราศีสิงห์ถือว่าดีแล้วนะเปิดมานี่ถือว่างานเข้ารัวๆเลยนะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมไม่มีโอกาสเที่ยวไม่มีโอกาสได้ไปทำอะไรนั้นทำแต่งานลุยแต่งานแน่นอนโอเคนะงานดีไม่ได้ทำร้ายให้ใครนะโอเคสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ชอบทำงานจะมีงานมาให้คุณทำอย่างสาสมใจ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนิดนึง ในเรื่องของการเงินเป็นยังไง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ย โอเคแหละการเงินจะเริ่มขยับอ่าพูดความหมายนี้เลยการเงินจะมีการเริ่มขยับจะมีโอกาสได้เก็บเงิน นะจะมีเงินเก็บมากขึ้น อ่า มันมีเรื่องของความสำเร็จการเงินการเงิน โอเคแหละ การเงินของคุณเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นมันส่งผลต่อดีต่อใจดีต่อครอบครัวดีต่อลูกหลาน อ่ามันเป็นสภาวะที่แบบว่าโอ้โหรู้สึกใจมันฟู การเงินถือว่าดีนะดีดีแล้วคุณควรทำอย่างไร อ่า เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญทำอย่างไรเก็บสะสมเก็บสะสมครับเก็บ อ่าพยายามใช้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด อ่าเลือกใช้จ่าย เก็บแล้วเลือกเลือกที่จะใช้จ่ายในภาวะที่จำเป็นอย่าสุรุ่ยสุร่าย โอเค เจ็ดเหรียญนี่เห็นไหมคุณยืนเอาเงินมาเก็บรวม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 กันใช้เท่าที่ใช้ใช้ได้ที่จำเป็น สี่ถ้วยก็บอกแล้วว่าว่าถ้าจะใช้จ่ายอะไรอ่ะใครจะมาเสนอเสนออะไรซื้ออะไรขายอะไร ใช้ เขาเรียกว่าคิดสักนิดหนึ่งก่อนใช้อ่ะอืมประมาณเนี้ยคิดสักคิดสักนิดหนึ่งก่อนใช้เงินอ่ามีเงินเก็บแล้วก็ต้องคิดด้วยเวลาจะซื้ออะไรใช้มันคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ที่สุด อืม มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร โอเคมีเงินเก็บคนจะเริ่มมีเงินเก็บแล้วนะครับชาวราศีสิงห์งานก็ดีงานก็เยอะก็ อย่างที่บอกอะงานเยอะจนไม่มีเวลาไปใช้เงิน อ่าแล้วเงินได้มาคุณก็เก็บราศีสิงห์ถึงเวลาแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเป็นของตัวเองนะครับ ถือว่าไพ่ขึ้นออกมาค่อนข้างดีเลยนะขอสรุปหนึ่งใบ ราศีสิงห์เป็นกำลังใจ โอเคงานดีเงินเด่นครับ อืมราชาไม้งานดีเงินเด่น โอเคการเงินถือว่าอยู่ในระดับราชาสามารถเอาไปใช้จ่ายจับจ่ายอะไรก็ได้ตามอำเภอใจตามที่คุณต้องการนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีไพ่ของการประหยัดเป็นไพ่ของการเก็บหอมรอมริบมีไพ่ของการออมมีไพ่ของการพิจารณาในการใช้จ่ายคือคุณคุณก็ใช้ใช้ตามที่จำเป็นนั่นแหละแต่ถือว่าโอกาสนี้จะเป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับสำหรับคุณที่จะเริ่มเก็บเงินเก็บทอง ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งเลยนะครับโอเคแหละการงานดีการเงินปังนะครับชาวราศีสิงห์ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ